สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามี ผานยกล่องนะคะ ของค่ายสยามสโตร่านะคะ ตัวนี้นะคะเข้ามาใหม่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้ ใส่ได้ตั้งแต่ สามสิบหก ถึง ห้าสิบ แรงเลยนะคะ ตัวนี้ ลูกปืนใหญ่นะคะ ลูกปืน สี่แปดห้าสี่แปด นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถตั้งพิกัดมาได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะจัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ